คนสูงอายุญาติผมเองจะเป็นเบาหวานความดันเนี่ยพอเขาใช้กัญชาเข้าไปในรูปแบบต้มเป็นชาดื่มหรือจะรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบเรื่องพวกนี้มันแสดงผลได้ชัดเจน
คนที่ใช้กัญชามันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะแต่ไม่ใช่ว่าใช้ในการเพิ่มในการดูดนะบางทีเขาอยากใช้เพราะว่าอยากจะฟื้นฟูสุขภาพอะไรเงี้ยถ้าคนป่วยมะเร็งผมว่าเกินครึ่งอะที่เขาเป็นมะเร็งเขามาใช้กัญชานะเพราะว่าคนไม่มีทางเลือกอะเขาก็มาใช้กัญชาแล้วมันสามารถทำให้เขาลดภาระค่าใช้จ่ายเขาได้อะเพราะว่าการรักษาแผนตะวันตกหรือเคมีต่างๆมันค่อนข้างสูง
เพราะยังไงทุกคนก็ต้องตายหมดไม่ว่าช้าหรือเร็วใช่ไหมคะแต่อย่างแรกที่น้ำมันกัญชาช่วยได้เลยคือช่วยให้ตายไม่ทรมาน ญาติผู้ป่วยส่วนมากทุกคนจะขอบคุณคำนี้อย่างน้อยช่วยให้วาระสุดท้ายของครอบครัวเขาคือไม่ตายทรมาน เราต้องการที่จะรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก เราก็เลยแบบรู้ว่าตรงนี้น้ำมันกัญชาเนี่ยมันช่วยรักษาผู้ป่วยตรงจุดนี้ได้เราก็เลยอยากจะหามาใช้แต่เมื่อ4 ปีที่แล้วกฎหมายมันก็ยังแรงเราก็พยายามรักษาแพทย์ปกติแล้วคือไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแต่สรุปแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลยก็แค่แบบประคองอาการไปเฉยๆจนเราเริ่มมาเรียนรู้ศึกษาเรื่องน้ำมันกัญชาคือนอกจากจะไปเรื่องมะเร็งแล้วมันก็ยังไปรักษากลุ่มอาการอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่กัญชาดังนะต้องบอกว่าคนเป็นมะเร็งที่เอามาใช้แล้วมันได้ผลดีหนึ่งคนไปเป็นมะเร็งเนี่ยกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายร่างกายอ่อนแอไม่อยากอาหาร คุณรู้ว่าคุณเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยคุณนอนไม่ได้นะคุณเครียดคุณจะวิตกกังวลว่าคุณจะเข้าใจว่าใครเป็นมะเร็งอ่ะต้องตายแน่ๆ โดยธรรมชาติของคุณก็ต้องเอาตัวรอดพอเขาใช้กัญชาได้เนี่ยที่เขารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะกัญชาเนี่ยทำให้เขาสามารถผ่อนคลายได้ กัญชามันเหมือนกับสารให้ความสุขสามารถทำให้นอนหลับได้
ผมพูดในมุมของคนใช้สันทนาการอย่างผมก่อนในฐานะที่เรามาทำเรื่องการแพทย์นะครับเราก็ขับเคลื่อนสนับสนุนให้กัญชามันเสรีอยู่แล้วแล้วก็มองว่าวันนี้มันก็เข้าถึงได้ง่ายในส่วนหนึ่งผมเรียกว่ามันก็เสรีอะครับแต่ว่าในแง่ของคนป่วยอะ ในการห้ามสารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันยังเป็นเรื่องเล็กๆที่บางทีเขาอาจจะมองข้ามว่า จริงๆอ่ะคนเราอ่ะครับหมายถึงว่าชาวบ้านปลูกเองอ่ะถ้าเราสอนเขาให้เขาเรียนรู้วิธีการใช้วิธีการสกัดหรือเรียกว่าต้มยาดีกว่าแล้วเราบอกให้เขาใช้เรียนรู้วิธีการใช้อย่างถูกต้องถ้าหน่วยงานหรือ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตรงนี้มาให้คำแนะนำกับประชาชนแล้วก็สอนประชาชนให้สามารถปรุงยาเองใช้ในบ้านได้โดยไม่ต้องแบบไปจำกัดเรื่องสิทธิ์ของการ 0.2 อะไรเงี้ยเรื่อง 0.2 ผมมองว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องกลุ่มทุนเรื่องของบริษัทที่จะค้าขายแต่ผมมองว่าถ้าในครัวเรือนในภาคประชาชนผมมองว่าเราอาจจะแบบละเว้นเรื่องตรงนี้เหมือนเราจะพบว่าอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี
เราอยากให้เพิ่มความเข้มข้นปริมาณที่มากขึ้นนั่นคือโรคถึงจะเอาอยู่เพราะอย่างตอนที่รักษาคุณแม่ที่เอาไปทำรักษาคุณแม่อันนั้นก็ใช้ถึง 30% สำหรับผู้ป่วยที่แบบอาการโคม่าแล้วอะคือ ทางการแพทย์แบบคือส่วนมากที่มาเจอหมอไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยสมควรจะเพิ่มความเข้มข้นให้เขาอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเอาอยู่
ประเด็นที่รัฐออกมา 0.2 ใช่ไหมครับว่าทำไมใครได้ประโยชน์จริงๆประชาชนก็ได้ประโยชน์แหละครับถามว่าสารเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าการที่มันต้องมี 0.2 มันคือผมเข้าใจรัฐว่ามันต้องมีกรอบ limit ถ้าไม่มี limit เลยเนี่ย สารอะไรต่างๆมันจะแปลงไปเยอะมากแล้วมันจะเละเพราะว่า1คนที่ไม่รู้จักกัญชาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไงเขาจะใช้ผิดผิดถูกถูกว่าเขาจะควรต้องใช้ประมาณเท่าไหร่แล้ว limit ตัวเองเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้คือมันค่อนข้างแบบถามว่าอันตรายไหมมันไม่ถึงกับชีวิตหรอกการเมากัญชามันจะเหมือนกับการเหมือนกับเรา overdose คือแฮงอ้วกอาเจียนแล้วแบบมันจะตกเหวเหมือนกำลังจะตายอะไรเงี้ยหัวใจมันจะเต้นถี่อันนี้คือใช้กัญชามากเกินไปแต่ถามว่ามันอันตรายต่อชีวิตไหมมันน้อยมากแทบจะไม่มี อันนี้ผมว่ารัฐเขากังวลเรื่องนี้
คำว่า 0.2 การสกัดเนี่ยมันผิดแน่นอน แต่ผมกำลังทำเรื่องแล้วก็รวมกับหมอที่เขาเซ็นได้เนี่ย ให้รัฐบาลเห็นใจหน่อยอย่างเช่น ถ้าญาติเราป่วยเราทำไอ้ 0.2 ไม่พอแล้วครับ ผมขอสกัดเอง ปลูกเองสกัดเอง ใช้เอง ความเข้มมันเกินอยู่แล้ว เขารอดตายแน่อย่างเงี้ย เคสอย่างเงี้ย ลูกฉันทำนะวะสกัดนะ เห็นภาพทุกขั้นตอนเลยแล้วฉันใช้จริงๆ ต่อกรรมต่อหน่วยต่อคนเนี่ยแล้วก็ อย่างเงี้ยผมว่ามันจะแฟร์หน่อย
บางคนเขายินดีที่ใช้กัญชา แล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยเขามาขอบคุณด้วยซ้ำนะเพราะว่า หนึ่งการที่เขาแบบคนที่เรารักจากไปเนี่ยมันไม่ได้ทรมานอ่ะมันหลับไปเฉยๆอ่ะบางคนอ่ะสมมติเราเห็นคนที่เรารักอ่ะโอดอวนร้อนเหมือนเด็กลมชักอ่ะแม่เขานั่งทนเห็นลูกชักเนี่ยชักเนี่ยมันจะมีพ่อแม่ที่ไหนทนได้มั้งอ่ะถ้าเขาใช้น้ำมันกัญชาแล้วลูกเขาเห็นลูกเขาใช้แล้วลูกเขานิ่งสงบเนี่ย มันไม่ดีกว่าหรอ เราอยากให้เข้าใจประชาชนด้วย สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับสังคมคืออยากให้ผู้มีอำนาจในการรักษาเนี่ยช่วย เปิดใจศึกษาเกี่ยวกัญชาเพื่อคนป่วยเนี่ย เข้าถึงมากขึ้นเพราะอำนาจอยู่ที่คุณแหละ